สวัสดีครับจากร้าน KCC นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ product ตัวใหม่นะจากเรย์ไซรัปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรย์ไซรัปนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด 6 รสชาติค่ะ ก็จะมี caramel blue ค่ะ French vanilla ค่ะ เราทำมาจากน้ำตาลทรายนะคะ เน้นใช้วัตถุดิบธรรมชาติเพื่อเสริมรสชาติค่ะ แล้วก็สามารถละลายได้ง่ายค่ะ ส่วนตัว fruit mix ของเรานะคะ เราจะมีสตรอเบอรี่ค่ะมีฝรั่งชมพูค่ะ มีลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็ส้มมะปรี๊ดค่ะ ก็คือเราทำมาจากน้ำตาลทรายเหมือนกันค่ะ แล้วก็อาจจะมีเนื้อผลไม้มากกว่า 30%ค่ะ ไม่ข้นหนืดแล้วก็ละลายได้ง่ายเช่นกันค่ะ ส่วนตัวเมนูที่เราสามารถทำได้นะคะ เราจะมีพวกสมูทตี้ค่ะ แล้วก็เบเกอรี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำเมนูอิตาเลียนโซดาก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แนะนำนิดนึงครับถ้าเกิดทำเป็นเมนูพวกน้ำเนี่ย ใช้ไซรัปกี่ส่วนต่อน้ำกี่ส่วน
ถ้าเป็นในส่วนที่เราเอามาจัดชงชิมนะคะ เราจะเป็นสัดส่วน1ต่อ4ค่ะ ก็คือไซรัป30ค่ะ โซดา120ค่ะ จะใส่แก้ว16ออนซ์ได้ค่ะ